ผัด โครงไก่บดกับหน่อไม้ดอง นะ เรามาดูที่ว่าโครงไก่บดกับหน่อไม้ดองเนี่ย ตามันมีเคล็ดลับยังไงลองติดตามดู <coughs> เราก็จะซื้อโครงไก่บดจากตลาดมาให้เขาบดมาให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ เครื่องหอมก็มีตาจะใส่วันนี้จะใส่พับใบยี่หร่า แล้วก็ไอ้ห่อไอ้ พริกสดแล้วก็ใบมะกรูดตาจะผัดแบบแซ่บๆนะวันนี้ แล้วก็พริกขี้หนู นะแล้วก็หน่อไม้ดองเนี่ยซื้อมาแล้วเราต้องต้มก่อนนะพวกหน่อไม้ดองเนี่ยต้มสักครึ่งชั่วโมงเลยนะแล้วค่อยเอามาผัดมันจะไม่มีกลิ่น แล้วก็ ซอสฟ้าเขียว น้ำปลา พริกแกง ก็น้ำตาลเราเยอะๆน้ำตาลนิดนึงตัดน้ำตาลแล้วก็ชูรสรสดีไม่ชอบไม่ต้องใส่ แล้วก็ซีอิ๊วดำว่าน นะแล้วก็ น้ำมันห้อย พริกไทย แล้วก็พริกขี้หนูแห้งที่เราเอามาบดนั่นนะ แล้วก็ผิวมะกรูด แล้วก็กะปิครัวตาจ่อยนี่นะใส่ลงไปแล้วมันจะอร่อย แล้วก็มี อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะอันนี้คือขมิ้นเดี๋ยวเราจะใส่ขมิ้นมันจะดับคาว แล้วก็กระเทียม แล้วก็รากผักชี ก็ตำพริกไทยลงมาเลยนะ ใส่กับรากผักชี เดี๋ยวเราก็จะเอาขมิ้นไปด้วยนะเพราะว่ามันจะดับคาวนะขมิ้นนะ ถ้าเกี่ยวกับอาหารแซ่บๆต้องใส่ขมิ้นนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้ซี่ช่วยด้วยแล้วก็ดับคาวด้วย แล้วกะปิครัวตาจ่อยนี่นะ ใส่ประมาณนี้ ที่เราจะไปผัดเนี่ยนะเรารวนก่อนนะ ตามมันจะให้ไม่ให้มันมีคาวก็เลยรวนก่อน
ลองหาดูมันมี
แต่พอเราลวนให้มันสุกนะก็เอาขึ้นมา
ว่าไงลูก ไม่ฆ่าแล้วใช่ไหม ไม่ต้องทำหรอกลูกไม่ต้องทำเขาหรอกปล่อยเขาไปธรรมชาติของเขา ไม่ยังไงลูก แปรงฟันก่อนนะ
พริกไปเลย เราผัดแต่พริกหอมได้ที่เลยนะเราใส่ไก่ลงไปเลย ไก่สับที่เรารวนไว้ แล้วก็ใส่หน่อไม้ไปเลยนะ มาปรุงรสกันเลยนะ ซอสฝาเคี่ยว ก็น้ำมันหอย ก็ชูรสรสดีเราไม่ชอบไม่ต้องใส่ ผมจะตัดน้ำตาลนิดนึง ก็ซีอิ๊วดำว่าน เราจะใส่ใบยี่หร่าไปเลยนะ ยี่หร่าที่เราเตรียมไว้ เราจะผัดแบบแห้งๆเลยนะ เนี่ยผัดโครงไก่กับหน่อไม้ดองนะเนี่ย รับประกันความแซ่บเลย นะลองเอาไปทำกันดูนะทำเป็นกับแกล้มหรือว่าทำค่ายทำกินที่บ้านก็แล้วแต่ เพราะว่ามันเป็นอาหารแซ่บๆที่ตา คิดค้นขึ้นมาเพื่อจะให้อาหารมันแบบ น่ากินขึ้น นะ แล้วก็ ไม่เข้าใจดูต้นคลิปที่ตาทำให้ดูว่าวิธีการที่ตาทำยังไง แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามตาก็จะหาเมนูเด็ดๆ